สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Kookie Warin นะคะ พามากินอาหารที่ครัวริมทางกลางบ่อนะจ๊ะเขาหยุดทุกวันพุธนะคุณ ลืมบอกไปว่าอันนี้แถวแม่กลองนะคะ อยู่บนถนนพระราม2ค่ะหาไม่ยากเลย บรรยากาศร้านเขาก็ดีนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะ เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคุณน่ากินเวอร์ ไปสั่งกับข้าวกันค่ะ บรรยากาศร้านเขาดีนะ นั่งสบายๆเลยค่ะ ดูสิเป็นซุ้มๆเลย บรรยากาศดีมาก นี่ เมนูนะคะ เมนูปูนี่น่ากินมาก อันนี้มีราคานะคะ แล้วก็มีปลาหมึกกุ้ง
ก็มันไปในไกล
อาหารเยอะมาก เมนูปลา แล้วก็มีพวกผัดแล้วก็ต้ม เมนูเขาใหญ่จริงคุณมาได้นะคะที่นี่ มาไม่ยากนะจ๊ะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ อันนี้แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะ แต่ว่าเราอะ request ใส่ไปเป็นชะอมไข่เนาะ ก็น่ากินนะ จริงๆแล้วมันมีเป็นแบบหม้อไฟด้วยนะ ขอเป็นหม้อไฟก็ได้ หรือว่าของเราคือเรามาไม่ได้กินเยอะอะไรมากไงแล้วก็มาเป็นถ้วยนะจ๊ะ
นี่ขนาดไม่กินเยอะนะ
อันนี้ตัวเด็ดตัวจี๊ดก็คือออส่วนเธอแต่หอยนางรมเขาใหญ่ดีนะ หอยนางรมใหญ่อยู่ กินมากไม่ได้เดี๋ยวความดันขึ้น ต้องระวังนิดนึง
แต่ไม่ทำสุกแล้ว
แล้วก็อันนี้อีกอันนึงก็คือ
ปลาหมึกไข่ผัดกะปิ
ปลาหมึกไข่ผัดกะปิใช่ถูกต้องคุณแม่ เอ้ยน่ากิน มันมีสองแบบนะคะ เป็นปลาหมึกธรรมดากับปลาหมึกไข่นะคะ เรา request เป็นปลาหมึกไข่ไปนะจ๊ะ
ไข่ล้วนๆ
ไข่ล้วนเออจริงแน่
เขาขายปลาหมึกเขาขายปลาหมึกผัด
เธอปูไข่ดอง แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ จากปกติจานเนี้ยคือ 450 นะคะ แต่ถ้ามาวันนี้ถึงสิ้นปีนะ ถึงสิ้นเดือน ธันวา 66 นี้นะจ๊ะ เหลือ 350 อันนี้กี่ตัว 2 ตัว
ตัว
2 ตัวนะคะ 350 บาทจัดโปรโมชั่นจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นขุยปู
กุยกุ้ง
อุ๊ย อุ๊ปส์ขุยกุ้งค่ะ ขุยกุ้ง ขอโทษนะจ๊ะ โอเค งั้นขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ enjoy นะคะทุกคน อันนี้ราคานะคะคุณ ราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เพราะเราสั่งกับข้าวไปทั้งหมดตั้ง 5 อย่างเนี่ย เมื่อกี้ลืมแนะนำละ เอ้ยลืมบอกราคาไปนะคะ ยังไงก็ถ้าใครแวะมาแถวแถวคลองโคนนะคะ หรือว่ามาแถวอัมพวา หรือว่าอยู่แถวแถวนี้นะ แวะมาได้นะ เดี๋ยวกุ๊กกี้ปักหมุดไว้ให้ มันอยู่เส้นพระราม2ก็จริงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันอยู่แบบสมุทรสงคราม ถ้ามาจากราชบุรี หรือว่ามาจากแถวปากท่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไกลเลยคุณ ยังไงเดี๋ยวคุกกี้มารีวิวกันใหม่นะ เจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ